สวัสดีครับกลับมาอีกแล้วกับ map อะไรไม่รู้ map War Simulator นี่ไงเขียนอยู่นะลืม มาแล้วนะครับทุกคน เย้ กลับมาอีกแล้วแป๊บนึงนะ ขออนุญาตแป๊บนึง โอเคครับกลับมาแล้ว เมื่อกี้ ขัดข้องนิดหน่อย มาละ เย้ ตายซะตาย จะพยายามค่อยๆหันกล้องนะ ถ้าหันแบบ เร็วๆมันปวดตามาก มองไม่ค่อยชัด ต้องค่อยๆหัน แต่ถ้าหันเร็วก็ขออภัยด้วยนะครับ อาจจะเวียนหัวก็ได้ อาจจะปวดหัวเฉย แล้วแต่คน ไม่เป็นไร ระเบิดซะ โอ้ย สปอร์อะไรตอนนี้ ตายตาย ตายให้หมด ตายให้หมด ตาย ตายสอง ตายแล้ว เนี่ยมาละ นี่ระเบิดตาย ตายทั้งคู่ ผมจะ rebirth แล้วนะ เพิ่งลืมเพิ่งรู้ว่า จะมาอัดคลิปต่อ ลืม เดี๋ยวไปด่าน เดี๋ยวไปโลกใหม่ ถ้าจะ rebirth ก็ต้องไปโลกใหม่เหมือนกัน เดี๋ยวรอ rebirth กี่บาทไม่รู้ น่าจะ60 พันล้าน60 ล้าน68 พันล้าน เออ ใช่68 พันล้าน อย่างเยอะ ว้ายไม่โดน ว้ายระเบิดว้ายว้าย โอ้โหตายซะสาม ตายทั้งสามเป็นไง ตายทั้งสามเลย นี่ตายสามอีก ฆ่าไป30,100 30,100ตัวอ๋อตาย ยังไม่ทำอะไรเลย อีกแล้ว ตั้งแต่คลิปนี้ทุกครั้งเลยตาย ตายโหง ตายฟรีประมาณนั้น เออ ตาย อันนี้ Rebirth แบบ น่าจะกี่รอบแล้วแป๊บนึง น่าจะเล่นมา2 ปีแล้วแบบนี้2 ปีนี่คือไม่ได้เล่นตลอดนะ แล้วก็มีไม่ได้เล่นมั่ง สักปีหนึ่ง ก็เหลือปีหนึ่งอ๋อ6แล้ว จะ Rebirth 7รอบแล้ว เป็นกำลังใจ กดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม Rebirth ใหม่ กดติดตามด้วย ผู้ติดตาม 20 คนแล้ว เออ ผู้ติดตาม 20 คนพอดี วันนี้วันที่ 20 ตุลา 2566วันนี้จะมาฉลองอะไรรู้ไหม ฉลองคือ เล่น Roblox ตามใจชอบของคุณ คุณจะเลือก map อะไรบอกผมมา ในคอมเมนต์คลิปนี้เลย บอกผมมาเลย เอา map อะไรก็ได้ เออ เอา map อะไรก็ได้ เดี๋ยวผมจะเขียนลงไป map ชื่ออะไร แนวอะไร เอา map ผีก็ได้ เอา map ผีอะ ไม่เอา Blox Fruits นะ บอกไว้ก่อนไม่เอา Blox Fruits นะ เพราะว่าผมไม่ชอบ Blox Fruits อันนี้ไม่ได้ว่านะ ไม่ได้ด่าไม่ได้อะไรนะ แค่บอกเฉยว่าผมไม่ชอบ อันนี้ส่วนบุคคลนะ ความชอบส่วนบุคคล เอ้ยไม่ใช่ ความชอบส่วนบุคคล เออ ลิ้นพัน มันไม่จำเป็นก็ได้ แต่ผมไม่ชอบ Blox Fruits แค่นั้นแหละ อันนี้ไม่ได้ว่านะ อันนี้ไม่ได้ว่า โหรถถังมาละ คอมเมนต์เลย คอมเมนต์เลย จะเอา map อะไร คอมเมนต์มา คอมเมนต์อะไรมาก็ได้ เดี๋ยวจะเขียนชื่อคนที่คอมเมนต์ด้วย แถมต้องกดติดตามด้วยนะ แล้วก็กดไลค์คลิปนั้นด้วย พิเศษพิเศษ คอมเมนต์กันมาเยอะๆ เดี๋ยวคลิปจะออกเยอะหน่อย ช่วงนี้ กำลังจะเปิดเทอมละ ใกล้ละ เฮ้ย 11 ล้านแล้ว แต่ ของเหรอครับ เดี๋ยวมีคนมาถาม ของซื้อยังทำไม 11 ล้าน 11 พันล้าน ซื้อแล้ว ซื้อไม่ซื้อเหรอทำไม อ๋อ คือพอดีว่าซื้อหมดแล้ว แค่นั้นแหละ <laughs> ซื้อหมดแล้ว เล่นมาก่อนหน้านี้ เล่นหลายครั้งก็ลืมอัดคลิปทุกครั้งเลย จะบอกจำตัวเองให้อัดคลิปก็ไม่อัด งงอะไรก็ไม่รู้ ลืมไปหมดเลย กดไลค์นะ ให้ถึง10ไลค์ ช่วงนี้เป็นไข้ ไม่เป็นหวัด ช่วงนี้ไม่สบาย อือ ไม่ระเบิด คอมมานโดอวกาศ ไม่โดน จอห์นวิกโคตร จอห์นวิกโคตร เฮ้ย เดี๋ยวนะ เพิ่งเห็น เลือดแบบลดเร็วมาก โคตรเร็ว เลือดแบบโคตรเร็วมาก ยิงให้หมด 4-1 เป็นไง 4-1 อ่ะ 4-2 เลย เพราะรวมปืนด้วย เจ๋งเลย เดี๋ยว โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ลาก่อยนะ เจอกัน EP 2 บ๊ายบาย ไปก่อนเด้อ เดี๋ยวยิงให้หมดก่อนแป๊บนึง โอเค บ๊ายบายทุกคน ลาก่อย เจอ EP 2